สวัสดีค่ะ พบกับมานาอีกครั้งในช่อง Mind Meds ยาสำหรับความคิด วันนี้มานาก็พาคุณผู้ชมมานั่งชมวิวทะเลพร้อมๆไปกับมานานะคะ หวังว่าเสียงลมเสียงนกเสียงอะไรต่างๆ จะไม่รบกวนจนเกินไปนะคะ วันนี้มานาอยากจะมาพูดคุยกับคุณผู้ชมในเรื่องคำถามที่ว่าทำยังไงให้เรา unique คำว่า unique เนี่ยถ้าจะแปลเป็นไทยก็คงประมาณว่าโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์มีความแตกต่างไม่เหมือนคนอื่นนะคะ ซึ่ง การที่ เรา unique เนี่ยมันก็เป็นผลดีนะ คือช่วยให้คนจำง่าย ช่วยให้ เราเหมือนโดดเด่นออกมาจากคนอื่นอะไรเงี้ย อาจจะได้รับเลือกในแง่ของหน้าที่การงานหรือว่าโอกาสต่างๆที่เข้ามานะคะ เพราะว่าเราเหมือนเราแตกต่างไง เราแบบโดดเด่นออกมาประมาณนี้นะ ทีนี้วิธีที่จะทำให้ตัวเองโดดเด่น มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครเนี่ยนะ มานาพูดเลยว่าทำง่ายมาก คำตอบก็คือเป็นตัวของตัวเองค่ะ อาจจะฟังดูแบบแหม cheesy cliché เหลือเกิน แต่นี่มันเรื่องจริงนะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่ามีคนกี่คนในโลกนี้คะที่เหมือนเรา มานาไม่ได้พูดถึงหน้าตาเหมือนเรานะ แต่มานาพูดถึงแบบ ตัวตนที่แท้จริงอะ คือ ลักษณะอุปนิสัยพฤติกรรมความชอบความไม่ชอบทักษะต่างๆที่มีความรู้ความเข้าใจความสนใจทุกอย่างอะรวมกันเป็นตัวเรา ก็คือเป็น combination ของ หลายๆอย่างนั่นเองนะ ถามว่าจะมีใครที่มี combination ทุกอย่างเหมือนเราเป๊ะขนาดนี้ สมมุติง่ายๆ มานาเป็นคนชอบทำอาหาร ชอบ ทำขนม ชอบเย็บผ้า ชอบไปเที่ยว ชอบเดินป่า ชอบเดินเขา นี่เอาแค่ความชอบอะ จะหาคนกี่คนที่มี combination 5 อย่างนี้ตรงเป๊ะ มันก็ยังมีใช่ไหม แต่น้อยลงและน้อยน้อยจากถ้าเทียบกับคนทั้งหมดนะคะ แล้วบวกกับว่าเป็นผู้หญิงอะ สูงเท่านี้ ตัวขนาดนี้ ผมสีนี้ หน้าแบบนี้ มีความรู้เรื่องนี้ มีความไม่รู้เรื่องนี้ มีความชอบเรื่องนี้ ไม่ชอบเรื่องนี้ อะไรอย่างเงี้ย พูดภาษานี้ รวมกันทั้งหมดเนี่ย นี่คือตัวตนของมานา แล้วถามว่าจะมีใครในโลกที่ โอ้โฮ ตรงแบบเป๊ะอย่างเงี้ย ว่าเป็นเหมือนมานาอีกคนหนึ่งอะ มันก็คงมีโอกาสแหละ แต่พูดเลยว่าน้อยมาก ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นการที่เป็นตัวของตัวเองเนี่ยแหละ มันไม่เหมือนใครสุดๆแล้ว การที่เราจะไป เห็นว่า เออ คนนี้เน็ตไอดอลหรือว่าดาราหรือนักร้องหรือใครก็แล้วแต่ที่แบบ เป็นเหมือนคนดังอะไรเงี้ย ที่เราชื่นชมเขาแล้วเราอยากจะไปเป็นเหมือนเขาอะ มันไม่ทำให้เรา unique ค่ะ เพราะว่า เขา คนนั้นเป็นต้นฉบับ คนที่เหลือคือ copycat คือคนที่พยายามจะทำตัวเลียนแบบ เพราะฉะนั้น คนที่ทำตัวเลียนแบบเนี่ยไม่ได้มีความ unique เพราะว่าไป copy เขา คนที่เป็นเจ้าของตรงเนี้ยตัวจริงอ่ะเขาเป็นของเขาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเขาเองเขาก็เป็นตัวของเขาเองเช่นกัน เขาถึงได้ โดดเด่นออกมาอย่าง Beyoncé อย่างเงี้ยจะให้นึกว่าใครจะไปเหมือน Beyoncé เป๊ะขนาดนั้นอีก มันก็ยากใช่ไหม คือเขาก็เป็นของเขา Mariah Carey อย่างเงี้ย คือแบบ เขาก็เป็นของเขาอย่างนั้นน่ะใช่ไหม คือเขาต้องเป็นตัวของตัวเอง เขาถึงได้ดังได้โดดเด่นได้ดีขนาดนี้ เพราะฉะนั้นเราเองก็ควรจะเป็นตัวของตัวเองเช่นกันค่ะ จะได้ไม่เหมือนใครเลยนะ แล้วก็ ถ้าว่า อะไรที่เป็นสิ่งที่เราชอบแล้วก็ อยากจะลองทำแต่ยังทำไม่เป็นอะไรเงี้ย มานาก็อยากจะเหมือนสนับสนุนนะว่าให้ลองทำดู เพราะว่าการที่เราเพิ่มทักษะต่างๆเนี่ย มันก็มารวมในทั้งหมดที่เรามีเดิมอยู่แล้วอะเพิ่มเข้าไปอีกทำให้เราเหมือน unique มากขึ้นไปอีก ยกตัวอย่างเช่น เมื่อก่อนมานาก็แค่ชอบดูหนังฟังเพลง ใช่ไหม คือชอบแค่เนี้ย มาตอนหลังบวกไปเที่ยว ชอบไปเที่ยว ตอนหลังบวกกับชอบเย็บผ้าอะไรอย่างเงี้ย คือก็เป็นกิจกรรมที่ เพิ่มพูนทักษะให้มานา มันก็เลยเหมือนทำให้ยิ่งเรามีตรงนี้มากขึ้นรวมกันหลายๆอย่าง ยิ่งทำให้เรา unique มากขึ้นไปอีกนะคะ เพราะว่าจะก๊อปปี้เรานี่คือต้องแบบว่า มีหลายเรื่องมากเลยนะที่จะต้องทำให้มันเหมือนนะ ก็หวังว่าสิ่งที่มานาแชร์กับคุณผู้ชมในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบคุณที่รับชมกันในวันนี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ